เดือน Ramadan เป็นเดือนที่มีความสำคัญที่สุดเดือนหนึ่งสำหรับชาวมุสลิม เพราะเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาให้แก่มนุษย์ เพื่อเป็นแนวทางแห่งชีวิต Ramadan จึงถือเป็นเดือนแห่งความศรัทธา ความเมตตาและการขัดเกลาจิตใจ ในเดือนนี้มุสลิมทุกคนที่บรรลุวัยบังคับ จะต้องถือศีลอด ตั้งแต่รุ่งอรุณจนถึงตะวันลับฟ้า งดเว้นการกินดื่มและสิ่งที่ทำให้ศีลอดเสีย การถือศีลอดไม่ได้มีแค่การอดอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการฝึกความอดทน ควบคุมตนเองและใกล้ชิดอัลลอฮ์มากขึ้น นอกจากนี้ Ramadan ยังเป็นเดือนแห่งการให้ การช่วยเหลือผู้ยากไร้ และการแสวงหาความดีงาม ทุกการงานดีในเดือนนี้จะได้รับผลบุญเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ดังนั้น Ramadan จึงไม่ใช่แค่เดือนของการอดอาหาร แต่เป็นเดือนแห่งการชำระจิตใจ เสริมสร้างความศรัทธา และสร้างความสามัคคีในสังคมมุสลิมทั่วโลก